สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vision แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ทุกประเภท ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไปจนถึงยานเกราะทางทหารและวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับยานรบทหารราบ BMP สอง Infantry Fighting Vehicle หรือที่เรียกกันว่ารถรบทหารราบ BMP สอง ซึ่งเป็นยานเกราะติดอาวุธขนาดเบาที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ รวมถึงมีข่าวดีสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการอัปเกรดใหม่ให้กับรุ่นนี้ สำหรับ BMP สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั้นมีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้นทั้งในเรื่องของระบบป้องกันตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธที่ติดตั้งบนตัวรถโดยโครงสร้างภายนอกยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ แต่ใช้วัสดุที่เบากว่าเดิมเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและลดน้ำหนักโดยรวม ราคาในตลาดโลกของ BMP สอง รุ่นอัปเกรดนี้เริ่มต้นที่ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์อเมริกาขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบเพิ่มเติมที่แต่ละประเทศเลือกติดตั้ง ในด้านเครื่องยนต์ BMP สอง ใช้เครื่องยนต์ดีเซล ยู ที ดี ยี่สิบ ขนาด หก สูบกำลังสูงสุดประมาณ สามร้อย แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถว่ายน้ำได้ด้วยความเร็วประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับยานเกราะติดอาวุธในระดับนี้ ภายในรถ BMP สอง รองรับทหารได้ประมาณ เจ็ดถึงเก้า นายเบาะนั่งมีการเสริมความนุ่มนวลมากขึ้น มีพื้นที่บรรทุกอาวุธหรือสัมภาระเพียงพอ และออกแบบให้สะดวกต่อการขึ้นลงในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมภายในแบบดิจิทัลบางส่วนที่ช่วยให้ทหารทำงานได้คล่องตัวมากขึ้น ระบบอินโฟเทนเมนต์อาจไม่มีเหมือนรถยนต์ทั่วไป แต่มีการติดตั้งระบบสื่อสารและการเชื่อมต่อที่ทันสมัย เช่นวิทยุทหารดิจิทัลและระบบ จี พี เอส สำหรับภารกิจทางยุทธวิธี ด้านความปลอดภัย BMP สอง ได้รับการติดตั้งเกราะเหล็กที่สามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด พร้อมทั้งระบบป้องกันสารเคมีและนิวเคลียร์ และยังมีอุปกรณ์ช่วยขับขี่เช่นกล้องอินฟราเรดและกล้องกลางคืน ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับในทุกสภาพแวดล้อม สุดท้ายนี้ BMP สอง Infantry Fighting Vehicle ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นยานรบที่น่าเกรงขามและใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในภารกิจลาดตระเวนสนับสนุนกองทัพราบหรือแม้แต่การป้องกันพื้นที่ด้วยการอัปเกรดที่ทันสมัยและประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ทำให้ BMP สอง ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไว้วางใจได้ในสนามรบยุคใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vision แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ